สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กซ์ธนพัฒน์นะครับในวันที่ 22 ของเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเรื่องมาพูดคุยกับพี่น้องอสมของเราอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะไปพูดถึงเรื่องอะไรนะครับเราไปฟังกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับนะครับพี่น้องอสมนะครับท่านใดที่อยู่ภาคเหนือและภาคอีสานนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ก็จะหนาวมากกว่าพื้นที่อื่นๆนะครับก็ขอให้ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับดูแลทั้งสุขภาพตัวเราด้วยนะครับแล้วก็ สุขภาพของ คนที่เราดูแลด้วยนะครับก็ ใส่เสื้อผ้าให้อุ่นๆนะครับอย่าปล่อยให้เป็นหวัดนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีผลกระทบกับการทำงานเราเนาะถ้าเราทำงานไม่ได้เราก็ลงไปคัดกรองไม่ได้ ลงไปทำอะไรต่างๆนานาไม่ได้นะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทั้งอสมทั่วประเทศเลยนะทั้งภาคใต้ก็เจอฝนหนักนะครับช่วงนี้เนาะแล้วก็ทั้งภาคเหนือกับภาคอีสานก็จะมีมวลอากาศหนาวลงมานะครับก็จะหนาวกว่าภาคอื่นส่วนภาคกลางก็อาจจะหนาวเบาๆหน่อยนะครับก็อากาศเย็นๆสบายๆนะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับก็จะ มาพูดถึง ในส่วนของ Caregiver หรือ CG นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนี้ต่อนะเพราะว่า ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ ได้เข้าร่วมอบรมนะครับ CG ใหม่ รอบนี้นะครับก็ อบรมผ่านไปแล้ว5วันนะครับ35ชั่วโมงในภาคทฤษฎีนะครับเรียบร้อยผ่านไปแล้วนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ยังเหลือในภาคปฏิบัติอีก35ชั่วโมงนะครับก็จะครบ70ชั่วโมงในสัปดาห์หน้านะครับอีก5วันรวดนะ ก็ ต้องปฏิบัติให้ครบนะครับ ถึงจะมีใบประกาศออกมา ว่า เราเป็น caregiver แล้วก็สามารถลงปฏิบัติงานได้เกี่ยวกับ CG นะครับวันนี้ก็จะพูดถึงประเด็นที่ มีการประกาศ ออกมาจาก กรมสบสเอางี้ดีกว่านะครับว่าผมไปเห็น เป็นโบรชัวร์ประกาศนะครับเป็น โบรชัวร์นะเป็นโบรชัวร์แผ่นประกาศที่เขา ประกาศออกมาทาง ออนไลน์แล้วกันเนาะ ทางออนไลน์ในไอ้นี่ต่างๆนะครับ ก็จะ มีบอกถึง CG นะครับว่า จะได้รับ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ โดย 6,000 บาทนี่ที่ผมได้ยินมานะจากหัวหน้าผมก็คือกลุ่มที่มีวุฒิการศึกษานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาวุฒิระดับไหนนะถึงจะรับ 6,000 บาทแล้วก็ 5,000 บาทนะครับ ส่วน อสม.นะครับส่วนคนไหนที่เป็นอสม.อยู่ และอบรม CG และจะเข้ารับ การปฏิบัติงานเป็น CG นะครับ อันนี้ มีข้อแม้ด้วยนะ ว่าอสม.จะ ต้อง ไม่รับค่าป่วยการนะครับ ขอไม่รับค่าป่วยการคือไม่ใช่ลาออกจากอสม.นะครับ เรายังเป็นอสม.อยู่ ยังได้สวัสดิการในการเป็นอสม.อยู่ไม่ว่าจะเข้ารักษาโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้อยู่ตอนนี้ นะครับ แต่ ต้องไม่รับค่าป่วยการ ก็คือขอไม่รับค่าป่วยการ 2,000 บาท รับแต่ของ CG 5,000 หรือ 6,000 เท่านั้นอันนี้มีประเด็นนะครับมีประเด็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมก็ได้พูดคุยกับอสม.ที่เป็น CG เดิมเพราะว่า ปกติ CG เขาจะใช้อสม.อยู่แล้วในการเป็น CG นะครับ ก็ มันจะมีประมาณนี้ว่า ผมไม่รู้นะ ว่า หลายๆคนหลายๆท่านหลายๆพื้นที่ คิดเห็นกับตรงนี้ยังไงบ้างนะครับสำหรับอสม.ที่จะเป็น CG นะ ได้ 5,000 มา แต่ไม่ใช่เพิ่มนะแต่ที่คนอื่นลงคนอื่น พูดคนอื่น เขาลงในโซเชียลอ่ะ เขาบอกดีใจกับอสม.ที่อสม.จะได้รายได้เพิ่ม ใช่ครับจาก 2,000 เป็น 5,000 แต่มาตัด ในส่วน 2,000 ออกอันเนี้ยผมอยากถามอสม.หลายๆท่านเลยนะที่อบรม CG รอบนี้นะครับ ว่า เห็นด้วยหรือไม่ นะเห็นด้วยหรือไม่เพราะว่าผม คุยกับ CG เดิมในพื้นที่ผมแหละเพราะว่า CG เดิมก็ยังเป็น CG อยู่นะครับคุยกับ CG เดิมในพื้นที่ผมแหละ เขาค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยนะครับถ้าจะรับ 5,000 แล้วก็ 2,000 ไม่ได้โดยที่อสม.ก็ยังทำงานในส่วนของการเป็นอสม.อยู่เนี่ย นะครับยังสำรวจลูกน้ำยุงลายอยู่ยังนี่อยู่ยังอะไรอยู่ ก็ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ถ้าให้ลาออกจากอสม.เลย ผมถามไปหลายคนแล้วอสม.ยอมไม่ทำ CG ดีกว่า ยอม ทำแต่อสม.อย่างเดียวดีกว่า ยอมรับค่าบริการ 2,000 ดีกว่าจะไปรับ 5,000 และหรือ 6,000 นะครับอันนี้นะอันนี้เท่าที่ผมถามความคิดเห็นในส่วนของ คนในพื้นที่ผมนะ ในพื้นที่ผมนะในส่วนพื้นที่อื่นนี่ผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้ไม่ทราบนะพื้นที่อื่นมีความคิดเห็นตรงนี้ยังไงนะครับ ช่วยมาบอกมากล่าวกันหน่อยนะว่าอยากรู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะมีทิศทางไปในทางเดียวกับที่ทางฝั่งผมคิดหรือเปล่าว่า ถ้าจะให้ ไม่รับ ค่าบริการอสม. 2,000 แล้วก็ไปรับ 5,000 กับ 6,000 ขอ รับค่าบริการ 2,000 ดีกว่าไม่เอา CG ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับประมาณเนี้ยนะครับ เพราะว่าก็ CG เก่าก็ เขาก็พูดอยู่นะครับก็คือ งานใน CG ก็ไม่ใช่น้อยอยู่นะครับไม่ใช่น้อยนะ ในกฎเกณฑ์ของเขาก็คืออย่างที่ ใบเบอร์ชัวร์ขึ้นนะครับก็คือ จะต้องทำงาน8ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็20วันต่อเดือนนะครับ นะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะ อย่างนั้นนะครับนะเพราะว่า มันมีเงินเดือนของ CG ออกมาให้อย่างนี้เนาะเขาก็ต้องกำหนด กฎเกณฑ์ตายตัวออกมานะครับว่า จะต้องทำงานเท่าไหร่ ต่อวันเท่าไหร่ต่อเดือนอะไรเงี้ยนะครับนะก็ ประมาณนั้นแต่ <laughs> จะให้ ปฏิเสธการรับค่าบริการ 2,000 แต่ยังคงสถานะการเป็นอสม.อยู่เพราะว่า เราจะต้องใช้ แอป Smart อสม.อยู่ในการ ตรวจสอบ ผู้สูงอายุใน ข้อตรวจสอบ9ด้านนะครับ ข้อทดสอบ9ด้าน เราจะต้องใช้ในแอป Smart อสม.อยู่เพราะว่าอย่างคนที่ไม่เป็นอสม.จะต้องเข้าไปโหลดอย่างที่ผมพูดในคลิปที่แล้วคือจะต้องเข้าไปโหลดแอป Blue Book ออกมาเพื่อมาใช้งานแต่อสม.เราอ่ะ มันมีหัวข้อทดสอบสมรรถภาพ9ด้านของผู้สูงอายุอยู่ใน Smart อสม.อยู่แล้วนะครับไม่ต้องจำเป็นต้องไปโหลด Blue Book อะไรมาใช้นะครับก็ อย่างที่ว่าแหละนะครับนะก็ ผมมาพูดวันนี้ก็คือจะมา สอบถาม กับอสม.ที่เป็น CG อยู่ นะครับอสม.ที่เป็น CG เก่ารวมถึงอสม.ที่ ลงอบรมใหม่รอบนี้ด้วยว่า เห็นด้วยไหม นะครับ เหมาะไหมสมควรขนาดไหนนะครับเหมาะหรือเปล่ากับการที่เราไปรับ CG รับ 5,000 แต่ เราต้องสละสิทธิ์ค่าบริการ 2,000 นี้ออก นะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะที่จะมาพูดถึงนะครับก็ความเคลื่อนไหวที่ไปอบรมมาแล้วก็ที่รับทราบมานะครับส่วนการอบรม CG นะครับถามว่า ได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะ เพิ่มขึ้นไหมโอ้เยอะมากเพิ่มขึ้นเยอะมากถึงเราไม่ได้เป็น CG แต่เราก็เอามาปรับใช้กับงานอสม.เราได้อย่างดีเลยแหละเพราะว่ามีหลายๆอย่างหลายๆทางในการทั้งการใช้ยาทั้งการบำบัด นะครับผู้สูงอายุนู่นนี่นั่นเรื่องนี้นั่นความรู้เต็มๆเลยนะครับ35ชั่วโมงนะครับ5วันที่ผ่านมาได้ความรู้เยอะแยะมากมายนะครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมหน่อยนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์ให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ